สื่อธรรมะพ่อครู ตอน จะแก้ไขอุปาทานนิรมาณกายในตนได้อย่างไร
คุณสุทัศน์สุภาพันธรานนท์ เคยเห็นภาพคน แต่ไม่มีตัวตน อ๋อคนนี้นี่มี พอพูดภาพนี้อาตมาเข้าใจแล้วว่านั่นคืออุปทานชนิดหนึ่งของคุณคนนี้ คุณสุทัศน์เนี่ย เคยเห็นภาพคนแต่ไม่มีตัวตน มีแต่ภาพ เหมือนฉายหนัง อย่างคืออะไรครับของตัวคำว่านี้ อย่างนี้คืออะไรครับ คืออุปทาน อุปทานคืออะไร อุปทานคือสิ่งที่สร้างขึ้นเห็นภาพก็คือสิ่งที่หลอกตา หลอกสร้างเป็นตัวอย่างคนเห็นผี หรือเห็นเทวดาเป็นรูปร่างเห็นอะไรต่างๆนะ เขาเห็นด้วยตาเขาสัมผัสว่ามันเห็นเลยนะ มันเป็นสร้างเป็น นิรมานกาย เป็นกายทิพย์ กายทิพย์นี่ไม่ใช่ของดีนะ เป็นเรื่องที่มันละเอียด มันรู้ไม่ได้ง่าย แต่คุณสร้างขึ้นมาของคุณเอง คุณปรุงแต่งขึ้นมาด้วยจิตของคุณเอง โดยคุณไปที่ได้เชื่อคนซ้อนมาเชื่อได้ยินได้ฟังมาจากชาติไหนก็แล้วแต่มาถึงมาชาตินี้ คุณก็ยังจำได้ยังเห็นได้อย่างคนที่มีอุปทานแล้วก็ยึดติดอย่างคนเข้าทรงนี่เป็นต้น จำได้ว่าชาติโน้นชาตินี้แล้วคนก็เคยผ่านมาที่ชาติไหนก็แล้วแต่แม้มาชาตินี้ก็จำอ๋ออย่างนี้โอ้ยเราก็ทำเป็นก็สั่น แล้วก็ทำให้ตัวเองนี่ไม่รับรู้ดับสัญญากดจิตกดสติสัมปชัญญะตัวเองไปให้มันไปตามเรื่อง มันก็มีแต่สัญญาที่คุณจำได้ว่าอ๋อเขาต้องออกท่านี้เขาต้องออกสั่นไปแล้วก็ท่านี้ท่านี้นั่นแหละ อาตมาผ่านหรือ จะว่าเล่นไม่ใช่เล่นนะจริงๆมาตั้ง8 ปีไสยศาสตร์เข้าทรงนั่นนนนี่นี่อะไรมาเนี่ยแล้วมาเรียนรู้ธรรมะพระเจ้าจึงรู้จักสิ่งนั้น เป็นเรื่องที่ กิเลสอุปาทานทั้งนั้น นะเป็นกิเลสอุปาทาน นะ เพราะภาพที่คุณไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ความจริงเห็นสิ่งจริงนี่ก็คือตากระทบรูป คนส่วนมาก เห็นอย่างไร กระทบ เนี่ย หัวกะหล่ำปลี คนทุกคนที่ตาดีตาไม่เบี้ยวตาไม่เพี้ยนสี ครบรูปร่างสีสันอะไร มันก็เห็นรูปร่างอย่างนี้เหมือนกัน นี่เรียกว่าความจริง เพราะเป็นอุปทานก็เป็นความเพี้ยนไปจากความจริง ปั้นเองเนรมิตเองแล้วก็เป็นหลงว่าเป็นตาทิพย์ตาทองตาวิเศษอะไรนั่นก็คือโง่อวิชชา วิชาจริงๆความรู้คือ ความจริงตามความเป็นจริง ตากระทบรูปอย่างไรคนธรรมดาสามัญไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนศาสนาไหนเห็นเหมือนกันหมด ไม่แย่งกันหรอกอาจจะใช้ภาษาต่างกันเรียกไปเท่านั้นเอง นะ เพราะงั้นเรื่องของอุปทาน ที่คุณพูดมาเนี่ยเคยเห็นภาพคนแต่ไม่มีตัวตน มีแต่ภาพ เหมือนฉายหนังอย่างนี้คืออะไรครับ นะก็อธิบายไปแล้วนะแต่เยอะเดี๋ยวนี้ยังหลงเลอะเทอะกันอยู่เนี่ยหมอปลาหมอเปลือไปปราบผีปราบสางอะไรนะ โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง นะเสร็จแล้วเขาก็มีเจตนาทำให้หายไปขั้นหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปค่อยชั่วขั้นหนึ่งแต่มันยังไม่ถูกต้องตามวิชาของศาสนาพระพุทธเจ้า หายอย่างอาตมาเนี่ย พอมาเรียนพุทธศาสนาแล้วอาตมากลับไปช่วยคนที่ไสยศาสตร์แต่ที่เคยเข้าทรงเคยหลงอะไรพวกนี้นะ ไปหลงเป็น บางคนเคยเล่ามาแล้ว นะไปหลงมีสามีเป็นพระพรหม นะอายุ 16-17 นะ อาตมาก็อธิบายให้ฟังก็หายเลยเข้าใจ นะไม่เป็นหลงเลอะเทอะที่ไปปั้นอุปทานอะไรมาสร้างมาเป็นเรื่องเลอะเทอะอะไรต่างๆนะคนที่จะมีอุปทานอะไรต่างๆนานาเป็นเทวดาผีสางนางไม้ อะไรต่ออะไรที่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนหรอกมันเป็นเรื่องที่เขามีมาเก่า พวกเดรัจฉีพวกอะไรต่ออะไรก็ ยึดติดกันแล้วเอามาเล่าแล้วก็ทำกันไป นะพระพุทธเจ้าก็ดึงกลับเข้ามาสอนให้รู้ความจริง นะจนกระทั่งสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นความจริงที่สุดคือปัจจุบันธรรม ที่ตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสโผฏฐัพพะ สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งข้างนอกนี่คือความจริงสิ่งเดียว นอกนั้นเป็นเรื่องที่ เป็นสัญญาเป็นอุปทาน ที่มัน เป็นอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้าง นอกไปกว่าความจริงคุณเห็นอย่างนี้เป็น เห็นอย่างที่กะหล่ำปลีนี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ สีมันอย่างนี้ใบมันอย่างนี้รูปร่างมันอย่างนี้กลิ่นมันอย่างนี้อย่างเงี้ย มันก็อย่างนี้เท่านั้นอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็รู้ต่อว่ามันเป็นอาหารได้ เป็นสิ่งที่ เลี้ยงชีพได้ ก็ใช้มันให้ตรงตาม ที่มันเป็น ที่ควร มันดีกว่าทองคำนะ บางทีมีแต่ทองคำไม่มีพวกนี้เนี่ยตายกินทองคำไม่ได้ แต่มีอันนี้แล้วนี่นะไม่ต้องมีทองคำ <laughs> อยู่รอดไหม รอดเลย อย่างนี้เป็นต้นเพราะจะรู้ความจริงลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่าโอ้ ใครนะที่ท่านอะไรที่บอก เงินทองไม่ใช่ของจริง ข้าวปลา
ขุดหลวงหม่อมเจ้า
เจ้า
หม่อมเจ้า
หม่อมเจ้าอะไร อะ สิทธิพร กิติยาธร ข้าวปลา
ทองเป็นของมายา
เงินทอง
มายา
ของมายาข้าวปลาเป็นของจริงอะไรเงี้ย นะนี่ก็เป็นปัญญาเป็นปฏิภาณปัญญารู้ความจริงขึ้นมา นี่คือรูปของท่าน นะเงินทองของมายาข้าวปลาสิกของจริงนะ
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน จะแก้ไข อุปาทานนิรมาณกายในตนได้อย่างไร